ฟังคลิปเรื่องฉันว่านะนะทุกคนดูเยอะๆแล้วคนกดแชร์เยอะนะ
อืม
เอาไปเว้าว่าน ว่าฉันนั่น อันเราเยอะคนไปบอกไปตีแผ่แบบ
ตัวเย้ย
มั่วๆแบบว่าต้องการยอดวิวบอกแบบตามป้าตามตรงแบบฉันจะเปิดให้เบิ้งนะ
เอาไปหลับก่อน แล้วก็ reaction นะขึ้นที่ไหน
นี่ไลน์ให้เป็นโทรศัพท์ที่อยู่สี่เครื่องอยู่ใช่ดิ พี่น้องระวังเห็นด่างเข้าด้วย พอแล้วพี่น้องถ่ายแล้วเร็วเป็นโทรศัพท์ก่อน
บ้าเท่านี้เนาะ ไปถิ่มโทรศัพท์ไปแล้วก็มาหาน้ำหมู
จะเลือกคุยทั้งอำเภอ เพื่อป้มคนเดียวนะจริงไหม ไม่ได้หนังสือหนูจะด่ามันนี่ ยังไง แต่ว่ามันต้องขอบคุณฉันเดียวเพราะฉันอาจจะไปเพิ่มไปเพิ่มยอดวิวให้มันก็ยังดอก อาจจะเพิ่มยอดวิวให้มันแต่ว่าเป็นยัง
จ้ะ
แป๊บหนึ่ง
สวัสดีเพื่อนๆชาวเรียวทุกท่านทุก
บริเอ่ยซื้อตัวมันเป็นฉันโดยตรงไงคำบอกฉันโดยตรงไงฉันบอกว่าอย่างไง
อ่า
สวัสดีเพื่อนๆชาวเรียวทุกท่านทุกคน วันนี้นุชไม่พูดไม่ได้ทุกคนไม่พูดไม่ได้คือเป็นชาวครีเอเตอร์ชื่อดังนี่แหละทุกคนพี่น้อง นะมีคนเบิงยอดวิวหลายคนที่ตามหลายพี่น้อง นะคะว่าดี
มันไม่ใช่แบบ
ดีปากดีดีพี่น้อง เนาะเรื่องยอดเงินลดในช่วงนี้ดีละเปิดเบิงที่แรกก็เออเบิงข่าวเบิงข่าวเป็นจังใดอีหยังจังใดเปิดมาปุ๊บพี่น้อง หัวหัวเราะกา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 กโอ้ยพี่น้องคนละสงสารพี่น้องบ้านเฮาเด้มันว่าสงสารพี่น้องบ้านเฮาเด้โอ้ยพอแบบเออตาสีตาสาบ้านเฮานี่แหม่เออพากันตั้งใจเฮ็ดคลิปเลี้ยวพาตั้งกันตั้งใจอัพคลิปแต่ละมื้อแต่ละเว้นนะไปซื้อมะละกอมาเฮ็ดส้มตำจนตาปูตาโป โอ้ยน่าสงสารเฮ้ยพี่น้องคนไทยได้เฮ็ดแล้วครึ่งนึงนะมี
ฉันต้นนอกออมสิ
พ่อก็บอกเอาห้าเอาอย่าง
เจ็ดสิบกว่าล้านหกสิบกว่าล้านเฮ็ดไปแล้วห้าสิบล้านโดนผู้ใหญ่มากตัวต้มเมื่อทุกประเทศไทยฉันหาเงินมาแล้วในพี่น้องเอ้ยฉันหุ่นนิสัยมันดีนะคะฉันเฮ็ดกับมันนี่โอ้ยในเงินเดือนจากพี่มากเนี่ยสี่ปีห้าปีเอ้าแล้วมึงเป็นหยังคือบ่เซาเฮ็ด
เดี๋ยวฟังก่อน เนี่ย คุณเป็นใครถึงคุณถึงมาขึ้นมึงกับฉัน ป้าเป็นใคร ป้าเป็นใคร แล้วป้าเคยสอนคนได้เงินจริงเหมือนฉันไหม ป้า อีป้า วงฉันอ่ะหกสิบกว่าคนน่ะ ถ่ายคลิปฉันไปได้เงินกันทุกคนนะแล้วคุณทำเพจอะไรคุณเคยมีความคุณงามความดีอะไร
มันบอพี่น้องเป็นหยังคือเซาเฮ็ดมันก็ยังเฮ็ดอยู่ทุกมือเนี่ยได้เงินก็ย้อนอยากก็ย้อนได้เงินผู้ค่อยก็อยากได้คือกันอยากผ่านคือกันนะคุณเห็นทุกคนขึ้นมาเป็นชาวครีเอเตอร์ผู้นี้ก็ผ่านผู้นั้นก็ผ่านยอดวิวแบบง่ายๆผู้นี้คือบ่เว้าเรื่องว่าเงินลดเงินขึ้นเนี่ยสิบ่เว้าว่าเจ้าก็เป็นชาวครีเอเตอร์น้ำกันเจ้าก็ต้องยินดีน้ำเจ้ก็ต้องดีใจนะพวก
อุ้ย มึงกับกูเลยเหรอ เออ เออ เออ
จะตอบกันไหม
ข่อย อยากให้ต้องเบิ่งเจ้าผู้เดียวดิ
อืม
มันบ่
เดี๋ยวกูศูนย์
ใคร คนได้เงินทำไมจะไม่ดี
มึงมามึงมากูอิจฉาคนนั้นวะกูจะเปิดคลิปนี้มึงเบิ่งเด้อ แป๊บหนึ่ง
เรามีแต่ดีใจนะคนได้เงินอ่ะเออ
เดี๋ยวกูจะเปิดคลิปนี้มึงเบิ่งคลิปนี้คนเบิ่งกูหลายอยู่ตีได้ทุกอันเลย
อันช่วงนี้ตื่นขึ้นมาเปิดเบิ่ง
อันนี้คลิปฉันนะคลิปแรกที่ฉันแนะนำให้คนทำเดียวนะ
ก็เห็นแต่คลิปเลี้ยว คลิปนั่นคลิปนี้ไปให้ไปหน้ากระทายคลิปเลี้ยว ไปสวนไปเก็บผักเอ็ดแนวกินตีร่างกายกระทายเลี้ยว เปิดไปก็พอแต่คลิปเลี้ยวมันเป็นจังไดล่ะสูมันได้เงินอีหลีบ่ล่ะสู
อันนี้คลิปฉัน
สูเฒ่าแล้วสูก็ไปหาแลนน้ำเด็กน้อยมันแนวมันจังสันจังซี่ข่อยสิบอกไปเด้อคนที่ว่าไปว่าให้เขาจังนั้นจังซี่ว่าให้เขาอัดคลิปบ่อยากอายลูกบ่อยากอายหลานน่ะข่อยสิบอกได้ว่าเขาน่ะเฮ็ดถูกแล้ว เพราะว่าตอนเนี้ย เฟซบุ๊กเลี้ยวน่ะเขาให้เงินอีหลี เขาให้เงินอีหลีเดือนละสามสี่หมื่นผุนเพราะเขาก็ได้เดือนละเป็นแสนสองแสนผุน เออทายให้ทายหน้าทายไปโหลดขี้เตือออกมาโหลดคลิปเลียวได้เงินจริงไม่ต้องไปสวนคำบอก